สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะประเด็นสังคมเช้านี้อยู่กับยุ้ยชมัยพรเห็นประเสริฐนะคะ บ้านเนี่ยถือว่าเป็นอีกหนึ่งที่อยู่อาศัยที่สำคัญสำหรับเราทุกคนนะคะคุณผู้ชมและนอกเหนือจากแบบที่สวยงาม หรือว่าอย่างที่พี่ต๊อบบอกไปว่าณวันนี้ได้รับความนิยมในเรื่องของโปรโมชั่นต่างๆที่ทำให้หลายคนตื่นตัว แต่สิ่งหนึ่งที่สำคัญที่ทำให้การอยู่อาศัยนั้นยืนยาว ไม่ใช่แค่เฉพาะแค่คุณภาพชีวิตของคนในครอบครัว แต่เรากำลังหมายถึงการอยู่อาศัยในระยะยาวที่ดีต่อเราและดีต่อโลก นั่นก็คือการประหยัดพลังงานนั่นเองคุณผู้ชม ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยหน่วยงานทางภาครัฐเองก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะคะ มีความร่วมมือแล้วก็การสนับสนุนให้มีโครงการดีๆสำหรับโครงการในเรื่องของการออกแบบประกวดออกแบบบ้านประหยัดพลังงานนะคะ และมีประสิทธิภาพ ซึ่งเรื่องนี้ค่ะทางศูนย์บริการวิชาการแห่งจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะคะ ได้รับการสนับสนุนงบประมาณ จากกองทุนพัฒนาไฟฟ้าสำนักงานคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงานหรือว่ากกพนะคะ ได้ร่วมกันจัดโครงการนี้ขึ้น เพื่อเป็นการปลูกจิตสำนึกให้ยุวสถาปนิกนั้นได้ตระหนัก และเห็นความสำคัญในเรื่องของการใช้ทรัพยากรอย่างรู้คุณค่าค่ะ เป็นพื้นฐานในเรื่องของการปฏิบัติวิชาชีพ การออกแบบสถาปัตยกรรมออกไปในอนาคตด้วยนะคะ แต่สิ่งที่สำคัญกว่านั้นแบบที่ชนะการประกวดจะถูกนำไปพัฒนาเป็นแบบก่อสร้างมาตรฐาน ให้ประชาชนเราทั่วๆไป สามารถดาวน์โหลดในการนำไปใช้งานได้ฟรีด้วยค่ะ รายละเอียดในโครงการนี้กับ Young Architect Eco Home Contest นั้นจะเป็นอย่างไรนะคะ เช้านี้เราได้รับเกียรติจากทางผู้จัดการโครงการคุณชัยวัฒน์อนุตระกูลชัย และท่านรองเลขาธิการสำนักงานคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงานนะคะ หรือกกพมาพูดคุยกับเราในเช้านี้กับคุณกิติพงษ์พินโยตระกูลสวัสดีพี่แอดสวัสดีท่านรองด้วยค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ ฮะ
ขออนุญาตเรียนถามก่อนเลยถึงที่มาของโครงการนี้ค่ะท่านรอง
ครับก็ขออนุญาตเรียนชี้แจงบางส่วนนะครับที่มาที่ไปของโครงการนี้ก็คงเกิดจาก การ กำหนดเป็นข้อกฎหมายภายใต้พระราชบัญญัติการประกอบกิจการพลังงานพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ ซึ่งกำหนดให้นะครับมีกองทุนพัฒนาไฟฟ้าภายใต้สำนักงานคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงานหรือสำนักงานกกพ แล้วก็ภายใต้กองทุนพัฒนาไฟฟ้าครับมีภารกิจสำคัญ ภารกิจหนึ่งนะครับตามกฎหมายมาตรา เก้าสิบเจ็ด วงเล็บ ห้า กำหนดให้นะครับมีการส่งเสริม ให้สังคมประชาชนได้มีความรู้มีความตระหนักและมีส่วนร่วมด้านไฟฟ้า
ครับ
จึงเป็นที่มาของนะครับการสนับสนุนโครงการดังกล่าวครับ
อืมค่ะทีนี้ในเรื่องของความสำคัญว่าทำไมในเรื่องของความสำคัญของบ้านที่ต้องประหยัดพลังงานมันจะดีต่อในเรื่องของการอยู่อาศัยของเราอย่างไรบ้างคะ
ครับแล้วทำไมประชาชนคงสงสัยนะครับแล้วมันเกี่ยวข้องกับอะไรกับเรื่องของพลังงานนะครับคราวนี้เรามองภาพนะครับว่า
ค่ะ
บ้านเนี่ยนะครับถือเป็นที่อยู่อาศัยของ สังคมก็คือครอบครัว เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อนะครับสังคมของครอบครัวคือประชาชนนะครับอยู่อาศัยได้มีการใช้ไฟฟ้า นะครับภายในครัวเรือนอย่างประหยัดและยังมีประสิทธิภาพภายใต้นะครับกรอบหัวข้อของการประกวดออกแบบบ้าน นั่นหมายถึงแบบบ้านที่ดีนะครับจะทำให้เกิดการใช้พลังงานนะครับที่มีประสิทธิภาพหรือใช้พลังงานจำนวนไม่มากนัก
ครับ
นั่นหมายถึงนะครับ ภาครัฐซึ่งจะต้องบริหารจัดการพลังงานไฟฟ้าของประเทศก็จะได้เกิดการบริหารจัดการในการนะครับผลิตไฟฟ้าเนี่ยให้เหมาะสมและสอดคล้องกับการใช้ที่ลดน้อยลงอันนี้ก็ช่วยเป็นการส่งเสริมนะครับเศรษฐกิจของประเทศอีก ทิศทางหนึ่ง
ค่ะคือการอยู่อาศัยบ้านเนี่ยถือว่าเป็นเป็นสิ่งที่ทุกคนต้องอยู่อาศัยอยู่แล้วเป็นหน่วยที่เล็กที่สุดถูกไหมคะพี่แอร์ทีนี้พอเสร็จปุ๊บมันออกไปถึงภาพใหญ่ในเรื่องของการประหยัดพลังงานที่ส่งผลต่อเศรษฐกิจภาพโดยรวมของประเทศด้วย
ครับ วางแผนการใช้พลังงานของประเทศอะไรแบบนี้ก็เป็นภาครัฐที่จะต้องวางแผนใช่ไหมครับคือถ้าหน่วยเล็กใช้น้อยลงทุกหน่วยทุกหน่วยใช้ช่วยกันประหยัดและใช้น้อยลงน้อยลง
ค่ะ
ภาพใหญ่ก็จะใช้น้อยลงไปด้วยแล้วก็เป็นการใช้อย่างคุ้มค่าคือถ้าขอเสริมท่านรองเมื่อกี้ในมุมของสถาปนิก
ค่ะ
หรือคนที่เรียนด้านนี้มาเนี่ยเราก็จะบอกว่า บางคนการอยู่อาศัย ก็มีผลกับการประหยัดพลังงานด้วย
ค่ะ
คือบ้านอาจจะเป็นบ้านที่ออกแบบมาเพื่อประหยัดพลังงานหรือว่า ประหยัดพลังงานด้วยตัวบ้านเองอยู่แล้วแต่ว่าถ้าการอยู่อาศัยพฤติกรรมการอยู่อาศัยไม่ได้เอื้อให้ประหยัดเช่น มีหน้าต่างก็ปิดม่านตลอดเพราะเดี๋ยวกลัวข้างบ้านเห็น
ค่ะ
แล้วเข้ามาพอปิดม่านอากาศร้อนในบ้านก็ไม่ถูกระบายออกไปก็ต้องเปิดแอร์และบ้านก็มืดก็ต้องเปิดไฟอะไรแบบนี้มันก็เกี่ยวข้องด้วย
ค่ะ
เพราะฉะนั้นหลายๆองค์ประกอบเนี่ยจะเกี่ยวข้องกันที่ทำให้ให้เราประหยัดพลังงานและมีประสิทธิภาพในการใช้พลังงาน
เพราะฉะนั้นแค่ประหยัดอย่างเดียวไม่พอแต่ต้องเป็นการประหยัดและมีประสิทธิภาพด้วย
ครับ ใช่เหมือนเหมือนเหมือนชื่อโครงการ
ค่ะ
นะครับ
ทีนี้อย่างเป้าหมายกลุ่มนอกจากน้องๆนิสิตนักศึกษาแล้วแต่เห็นว่าในโครงการนี้เนี่ยเป้าหมายไปไกลมากเพราะว่าจุดหมายปลายทางมันอยู่ที่การที่ประชาชนทั่วไปสามารถที่จะดาวน์โหลดแบบบ้านในการไปใช้งานจริงได้ด้วย
ครับ ครับ
ก็ขออนุญาตเรียนชี้แจงในประเด็นนี้ครับว่าตัวโครงการนี้เนี่ยเรามีเป้าหมายนะครับสองส่วนนะครับส่วนหนึ่งเนี่ยเรามองตัวเยาวชนที่เป็นนิสิตนักศึกษา นะครับซึ่งนะครับได้ร่ำเรียนนะครับวิชาความรู้โดยเฉพาะเรื่องของการออกแบบหรือสถาปัตยกรรมนะครับได้ใช้ความรู้ที่เขาร่ำเรียนมาใช้ในการออกแบบบ้านซึ่งถือว่าเป็นการนำความรู้มาประยุกต์ใช้ในการปฏิบัติงานจริงก่อนที่เขาจะต้องจบ
ครับ
สำเร็จการศึกษาและออกไปทำงาน
อืม
ในด้านสถาปัตยกรรมหรือการออกแบบ
คืออยากให้น้องๆเวลาจบออกไปก็
ก็ได้ใช้ประโยชน์เลย
คิดเรื่องนี้เวลาจะออกแบบอะไรขีดเส้นสักเส้นหนึ่งเอ๊ะมันจะมันจะช่วยประหยัดหรือมันยิ่งใช้พลังงานเยอะอะไรแบบนี้แล้วนอกจากสถาปัตย์แล้วนะครับขอเสริมท่านรองก็คือคณะวิศวกรรมศาสตร์ก็ได้หรือว่าจะมัณฑนศิลป์ก็ได้หรือบางมหาวิทยาลัยครับมีคณะวิทยาศาสตร์แต่สอนเรื่องเทคโนโลยีการประหยัดพลังงานหรือวัสดุที่เกี่ยวข้องกับการประหยัดพลังงานอย่างนี้ก็ส่งประกวดได้เหมือนกัน
ครับแล้วก็เป้าหมายที่สองนอกจากเยาวชนที่เป็นนิสิตนักศึกษาเนี่ยได้เข้ามาร่วมใช้ความรู้แล้วนะครับส่งประกวดนะครับส่วนของประชาชนนะครับเมื่อแบบนะครับประกวดแล้วได้รางวัลเราก็จะนะครับนำไปพัฒนาแบบนะครับให้นำไปสู่การใช้งานได้จริงแล้วก็นะครับจะนะครับประชาสัมพันธ์แล้วก็ให้ประชาชนทั่วไปได้ดาวน์โหลดไปใช้งานได้
ค่ะ อืมซึ่งการ
ครับ
ครับผม
ประกวดจะแบ่งออกเป็นประเภทอะไรบ้างคะ
คือตอนนี้อยู่ช่วงของการทำกิจกรรม Young Young Architect Trip นะครับก็คือประชาสัมพันธ์ไปในหลายๆมหาวิทยาลัยทุกภูมิภาคมีสองประเภทครับคือหนึ่งร้อยห้าสิบตารางเมตรอันนี้เป็นหลังเล็ก
ค่ะ ค่ะ
พื้นที่ใช้สอยนะครับแล้วก็สามร้อยตารางเมตรจะหลังใหญ่ขึ้นโดยเรากำหนดว่าหนึ่งร้อยห้าสิบตารางเมตรเนี่ยขนาด หนึ่งถึงสอง ชั้นส่วนสามร้อยตารางเมตรเนี่ยเป็น สองถึงสาม ชั้น เพื่อว่าสุดท้ายแล้วเวลาแบบถูกพัฒนาจะได้สามารถก่อสร้างในในพื้นที่หรือว่าบริบทที่หลากหลายไม่ใช่ว่าเป็นจำกัดของพื้นที่ดินอะไรแบบนี้ฮะ
อืมนะคะ
แล้วก็อยากเสริมเพิ่มครับว่า
ครับ
เราจัดการประกวดไปทั่วทุกภูมิภาค ณ ขณะนี้เนี่ยเรากำลังดำเนินการจัดไปที่ทั่วประเทศนะครับในสี่ภูมิภาคเลย
ครับ
ค่ะ
ก็เจอโควิดไปสองรอบก็เลยมีหยุดไปเล็กน้อยแต่ว่าวันที่สิบแปดนี้จะไปที่มหาวิทยาลัยขอนแก่นวันวันพฤหัสบดีที่จะถึงเนี่ย
ค่ะ
ก็เป็นที่สุดท้ายละของของกิจกรรมสัญจร Young Architect Trip
อืม
ก็เป็นเป็นการเดินทางไปโดยที่มีวิทยากรไปบรรยายให้ความรู้สองท่าน
ค่ะ
ท่านหนึ่งจะเป็นสถาปนิกหรือผู้เชี่ยวชาญหรือนักวิชาการที่เกี่ยวข้องกับด้านประหยัดพลังงานทำงานด้านนี้มาโดยตลอดส่วนอีกท่านหนึ่งเนี่ยก็จะเป็นสถาปนิกหรือเป็นนักออกแบบที่มีผลงานที่น่าตื่นตาตื่นใจที่น้องๆดูแล้วอยากจะมาฟังนะครับอันนี้เป็นภาพของกิจกรรมที่เราไป ด้านหลังที่เห็นก็จะเป็น ภาพของวิทยากรที่จะไปบรรยาย
ค่ะ
น้องๆที่มาร่วมฟัง
ทีนี้จาก Young Architect Tip แล้วเนี่ยหลังจากนี้ process จะไปยังไงต่อคะ
ก็หลังจากตรงนี้ก็คือรอให้น้องส่งแบบมาประกวดซึ่งน้องก็จะต้องไปลงทะเบียนในเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท youngarch eco home ดอท คอม จากนั้นทำแบบใส่ อะไรแสดงฝีมือเต็มที่เลย แล้วทำแบบเนี่ยเป็นขนาด เอ สอง ไม่เกิน สอง แผ่นนะครับ
ค่ะ
แต่ไม่ต้องปริ้นแบบออกมาให้น้องส่งมาทางอีเมลได้เลย เป็นการทั้งประหยัดและมีประสิทธิภาพด้วย ก็คือไม่ต้องปริ้นออกมาแล้วต้องไปใส่แปะกระดาษกระดาษแข็งแล้วต้องเสียค่าส่งไม่ต้องเลยนะครับ ส่งเป็นไฟล์มาทางอีเมล
ค่ะ
ของโครงการซึ่งรายละเอียดจะอยู่ในเว็บไซต์หลังจากน้องลงทะเบียนแล้ว
อืม
ทีนี้อีกอันนึงที่อยากเสริมก็คือว่าวิทยากรที่ไปบรรยายทั้งทั้ง สิบ ครั้งที่เราจัดสัญจรเนี่ยอย่าง Architect Trip เนี่ยสิบ มหาวิทยาลัย สี่ ภูมิภาค สิบ ครั้งเนี่ยจะมีคลิปความรู้ของวิทยากรที่ละ สอง คลิปก็เป็น ยี่สิบ นะครับแต่มีบางมหาวิทยาลัยที่ช่วงนี้โควิดเราจัดเป็นกลุ่มย่อยก็อาจจะเพิ่มมากอีก เราจะถ่ายทำเก็บเอาไว้แล้วอัปโหลดขึ้นทั้งเว็บไซต์ YouTube หรือว่า Facebook ของโครงการ ให้ไปตามดูได้ทีหลัง คือดูได้ทั้งเป็นความรู้ของนิสิตนักศึกษา หรือว่าประชาชนทั่วไปดูแล้ว เอาองค์ความรู้นั่นน่ะมาปรับปรุงบ้านตัวเองให้ประหยัดพลังงาน ไม่ต้องสร้างใหม่ทั้งหลังแต่ปรับปรุงบางส่วนก็ทำได้ อันนี้เป็นเป็นสิ่งที่เราอยากจะให้เกิดครับ
อืม ค่ะนะคะก็เป็นโครงการที่ดีมากๆนะคะหลังจากนี้ซึ่งในเรื่องของมีขนาดทั้งหนึ่งร้อยห้าสิบหนึ่งร้อยห้าสิบตารางเมตรแล้วก็สามร้อยตารางเมตรก็จะเป็นที่หนึ่งที่สองที่สาม
ครับ แล้วก็มีเงินรางวัลให้ทั้งภูมิภาคและประเทศด้วย
นี่เลยค่ะกำลังจะถามท่านรองเลยเงินรางวัลสำหรับในโครงการนี้เผื่อคุณพ่อคุณแม่ฟังอยู่
ฮะ เป็นทุนการศึกษาให้น้องๆ
นะ
ก็
ฮะ
ใช่
ขอเรียนครับว่าโครงการนี้ ให้ทุนการศึกษาไม่น้อยนะครับแล้วก็คิดก็ไม่มากนักนะครับแต่ว่าถือว่าเป็นขวัญกำลังใจ
ครับ
นะครับสำหรับ น้องๆเยาวชนนะครับซึ่งถือว่าได้การนำความรู้ที่ใช้นะครับไปใช้ประโยชน์ให้เกิดนะครับสิ่งที่คิดว่าทำให้ ส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจของประเทศเลยนะครับเราแบ่งรางวัลเป็นสองส่วนครับมีส่วนของภูมิภาคแล้วก็ส่วนของภูมิภาคเนี่ยเมื่อเข้ามาประกวดในประเทศก็เป็นระดับประเทศ
ค่ะ
เราแบ่งนะครับเงินรางวัลทั้งสิ้นนะครับหนึ่งล้านบาทนะครับ
รวมนะครับหนึ่งล้านบาท
รวมหนึ่งล้านบาทนะครับในส่วนของภูมิภาคซึ่งจะมีการประกวดสี่ครั้งนะครับรางวัลที่หนึ่ง
ฮะ
สามหมื่น บาทนะครับรางวัลที่สอง สองหมื่น บาทแล้วก็รางวัลที่สาม หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท
ประเภทละนะฮะ
ค่ะประเภท
ประเภทละ
ร้อย
ละ
นะครับประเภทละ
ห้าสิบและสามร้อยครับ
นะครับแล้วก็เมื่อนะครับแต่ละภูมิภาคเมื่อชนะเลิศแล้วนะครับก็จะถูกนะครับ คัดเลือกเข้ามาประกวดในระดับประเทศอีกครั้งหนึ่ง
ครับเราจะมาเข้าแคมป์กันก่อน
นะครับมีแคมป์
ค่ะ
ยี่สิบสี่ ฝีมือยอดฝีมือจากทั่วทั่วทุกภูมิภาคมาเจอกันเป็นแคมป์สามวันสองคืนเอาแบบตัวเองถือมาด้วยแล้วมาเหมือนกับทำแบบให้สมบูรณ์ในขั้นสุดท้ายโดยมีวิทยากรที่จะมาให้ความรู้มาตรวจแบบมาคอมเมนต์ให้กำลังใจหรือทำให้เสียกำลังใจไหมไม่รู้นะแต่ว่าจะทำให้แบบตัวเองสมบูรณ์มากขึ้นแล้วสุดท้ายเนี่ยก็
ค่ะ ค่ะ <laughs> ค่ะ
ครับ
จะเป็นระดับประเทศ
ระดับประเทศก็มากขึ้นอีกพอสมควรนะครับรางวัลที่หนึ่ง
ครับ
หนึ่งแสนบาทนะครับ รางวัลที่สอง แปดหมื่น บาทแล้วก็รางวัลที่สาม
ครับ
หกหมื่น บาทนะครับ
พร้อมถ้วยรางวัล
พร้อมถ้วยรางวัล
อืม
และใบประกาศ
แล้วแบบที่ถูกอัปโหลดให้ประชาชนทั่วไปสามารถไปใช้ได้เนี่ยจะต้องชนะเลิศระดับประเทศเท่านั้นไหมคะ
ตอนนี้คือวางไว้แบบนั้นนะครับแต่ว่าก็คิดว่าถ้ามีแบบที่น่าสนใจ
ค่ะ
ก็อาจจะถูกคัดเลือกเข้ามา แต่แต่เบื้องต้นคงจะต้องเอาแบบที่ชนะการประกวด
อืม
ระดับประเทศ
ในระดับประเทศนะครับแต่ว่าสุดท้ายแล้วก็ต้องเป็นแบบที่เข้ามาประกวดระดับประเทศถึงจะได้รับการคัดเลือกเพราะเป็นแชมป์จากภูมิภาคมาก่อน
ค่ะ ทีนี้อยากรู้เลยค่ะว่าเกณฑ์การให้คะแนนมีเกณฑ์การให้คะแนนสำหรับในโครงการนี้ยังไงบ้างคะ
อ๋อ ครับ คือเกณฑ์การให้คะแนนก็จะสะท้อนว่าตอนนี้เวลาทำบ้านเราควรนึกถึงอะไรบ้าง สามสิบคะแนนแรกเนี่ยจะเป็นการออกแบบที่ทำให้ประหยัดพลังงานคือการออกแบบที่ประหยัดพลังงานหมายถึงว่าตั้งแต่การวางตัวบ้านเลยครับทิศทางแดดลมบ้านเราเป็นยังไงฝนเยอะขนาดนี้ต้องเป็นยังไงนะฮะอันนี้ก็จะเป็นสามสิบคะแนนแรกยี่สิบคะแนนต่อมาจะเป็นการที่น้องมีความรู้ความเข้าใจเรื่องการประหยัดพลังงานมากแค่ไหน คือปัจจุบันนี้มันมีทั้งเทคโนโลยีหรือวัสดุใหม่ๆหรือองค์ความรู้ใหม่ๆที่ทำให้บ้านประหยัดพลังงานได้มากขึ้นเนี่ย เกิดขึ้นอย่างรวดเร็ว
ค่ะ
นะครับก็เป็นยี่สิบคะแนนก็เป็นการการทำการบ้านของน้องยี่สิบคะแนนถัดมาจะเป็นเรื่องการใช้สเปซซึ่งอันนี้สำคัญเพราะว่าโจทย์ของเราไม่ได้บอกว่ากี่ห้องนอนกี่ห้องน้ำต้องมีใครอยู่อาศัยเราไม่ได้บอกแบบนั้นเราบอกแค่พื้นที่ใช้สอยอันนี้อยากให้น้องๆคิดถึงความเป็นอยู่ที่ ที่มันเป็นในยุคยุคปัจจุบันนี้แล้วก็มองไปถึงอนาคตแต่ก่อนเราออกแบบบ้านเราจะต้องมีห้องรับแขกห้องนั่งเล่นห้องนอนห้องห้องเอ่อรับประทานอาหารอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแต่ปัจจุบันนี้ด้วยมือถือเครื่องเดียวหรือว่าคอมพิวเตอร์หนึ่งเครื่องโน้ตบุ๊กหนึ่งเครื่องเราไปนั่งทำงานตรงไหนก็ได้แล้วตรงนั้นอาจจะเป็นห้องนั่งเล่นของเราเพราะเราเอ่อ
ใช่ค่ะ
เสพความบันเทิงจากจากอุปกรณ์เหล่านี้เพราะฉะนั้นรูปแบบการอยู่อาศัยมันจะไม่เหมือนเดิมเราจะไม่ต้องการห้องนอนขนาดใหญ่อาจจะอาจจะต้องการพื้นที่สำหรับนอนซึ่งมันไปผสมผสานหรือ blend อยู่กับพื้นที่อื่นๆก็ได้อันนี้อีกยี่สิบคะแนนคือปล่อยความคิดสร้างสรรค์ให้เต็มที่เลยครับสิบห้าคะแนนต่อมาจะเป็นเรื่องการที่นำไปใช้ได้ในบริบทที่หลากหลาย
ค่ะ
คือแบบที่ชนะการประกวดแต่สร้างได้เฉพาะจำกัดผมเลือกที่บนเชิงเขาครับมันต้องทำได้แค่นั้นอะไรอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยก็จะอาจจะเสียคะแนนส่วนนี้ไปก็จะจะทำให้น้องออกแบบแล้วคิดถึงบริบทด้วยแต่บริบทอันนี้น่าสนใจคือมีหลายมีหลายที่ที่เราไปหลายมหาวิทยาลัยวิทยากรที่เชิญไปเลือก การออกแบบ ที่พักอาศัยบนตึกแถวมา คือหมายถึงว่าเอาสเปซที่ว่างๆหรือบางทีเป็นพื้นที่โล่งของตึกอาคารสำนักงานที่ไม่ได้ใช้งานแต่เอามาทำเป็นที่อยู่อาศัยซึ่งเอ้ยมันก็เป็นบริบทที่น่าสนใจที่อาจจะทำให้ชนะใจกรรมการก็ได้อะไรเงี้ยและที่เหลือก็เป็นเรื่องความสวยงามแล้วการนำเสนอ
อืม ค่ะ เพราะฉะนั้นให้มาโจทย์มาคือตารางเมตรให้คือโจทย์พื้นที่แต่เรื่องการออกแบบเนี่ย
ใช่ครับแล้ว แล้วก็บอกนิดนึงว่ากำหนดงบประมาณไว้คร่าวๆก็คือสองประมาณ
ต้องแล้วแต่คนออกแบบ ค่ะ
สองหมื่น บาทต่อตารางเมตรซึ่งก็เป็นการสร้างบ้านในยุคปัจจุบันที่ก่อสร้างได้แล้วก็ได้วัสดุที่ดีพอสมควรแต่ไม่รวมเทคโนโลยีการประหยัดพลังงานนะครับอันนี้เป็นการเหมือนกับน้องคิดแล้วก็จะใส่ไว้ตรงไหนยังไงอันนี้อันนี้ยอมยอมให้บวกเข้าไปเพิ่มได้
ค่ะ โอ้โหเป็นแนวคิดที่ดีมากๆค่ะสุดท้ายนี้ค่ะอยากให้ทางท่านรองเองฝากถึงในโครงการดีๆในครั้งนี้ค่ะ
ครับก็อยากเชิญชวนเยาวชนที่เป็นนิสิตนักศึกษานะครับ เงื่อนไขก็คือเป็นนิสิตนักศึกษาในระดับปริญญาตรีแล้วก็
ครับ ปริญญาตรี
ค่ะ
ศึกษาในนะครับคณะหรือนะครับกลุ่มวิชาที่เกี่ยวเรื่องของการออกแบบนะครับในการก่อสร้าง นะครับหรือเรื่องของภูมิสถาปัตย์
ฮะ
นะครับอันนี้ก็จะเป็นนะครับกลุ่มวิชาที่นะครับสามารถนะครับเข้ามาสมัคร นะครับในโครงการประกวดออกแบบบ้านประหยัดพลังงานและมีประสิทธิภาพได้ นะครับณขณะนี้ยังเปิดรับสมัครอยู่
ครับ
ค่ะ
นะครับ
ปิดรับผลงาน สิบหก เมษายน
ครับผม
หลังสงกรานต์ครับอย่ามัวแต่เที่ยวสงกรานต์จนลืมทำแบบ
ค่ะ
ครับ
แต่ตอนนี้มีทยอยส่งมามากพอสมควรแล้วแต่บางภูมิภาคยังน้อยอยู่งั้นยังส่งมากันได้นะครับ
ค่ะ อืมนะคะยังส่งมาได้อยู่
ก็ถือว่าเป็นการนำความรู้มาใช้ ในการปฏิบัติจริงแล้วก็ที่สำคัญครับก็จะเป็นโปรไฟล์ให้กับน้องๆนะครับ
อ่าใช่อันนี้สำคัญ
ที่นะครับต่อยอดสำหรับเมื่อจบการศึกษาไปแล้วนะครับเป็นประสบการณ์ที่ดีแล้วก็
ครับ
สามารถนำไปใช้ในการสมัครงาน
ใช่เพราะเพราะบางบริษัทถ้าเคยประกวดแบบมานี่แทบจะเป็นเป็นเหมือนกับใบเบิกทางที่ดีเลยล่ะ
ในอนาคตได้
ค่ะไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ทางช่องทางไหนคะพี่แอด
ดับเบิลยูดับเบิลยู ดับเบิลยู ดอท youngarch eco home ดอท คอม ครับหรือว่าทาง Facebook ก็ชื่อโครงการเลยครับโครงการประกวดออกแบบบ้านประหยัดพลังงานและมีประสิทธิภาพ YouTube เราก็มี YoungArch EcoHome เอ่อ Twitter หรือว่า ไอ จี ก็มีเหมือนกันครับ youngarch dot eco
โอ้โห
ได้เลย
นี่แหละค่ะอีกหนึ่งโครงการดีๆนะคะคุณผู้ชมเผื่อว่าคุณผู้ชมท่านไหนที่รับชมอยู่อาจจะเป็นแรงบันดาลใจส่งต่อให้กับน้องๆก็ได้นะคะมีโครงการดีๆแบบนี้นะคะแล้วก็ไม่แน่ค่ะแบบของน้องๆเยาวชนของเราเนี่ยแหละค่ะจะเป็นอีกหนึ่งสิ่งสำคัญที่สะท้อนให้เห็นถึงในเรื่องของทั้งการออกแบบและคุณภาพการใช้ชีวิตเพื่อเราในวันนี้แล้วก็ก้าวต่อไปในอนาคตด้วยนะคะช่วงนี้ต้องขอขอบพระคุณค่ะคุณกิติพงษ์พินโยตระกูลนะคะท่านรองเลขาธิการสำนักงานคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงานหรือกกพและทางผู้จัดการโครงการนะคะพี่แอดชัยวัฒน์อนุตระกูลชัยขอบพระคุณทั้งสองท่านเป็นอย่างสูงค่ะ
ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ